สวัสดีเช้าวันที่ 4 มิถุนายนพี่น้องจ๋าตอนนี้ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างของอีหลากำลังออกดอก กำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วยพี่น้องจ๋าอาจจะบ่ดกปานใดเด้อช่วงนี้ฤดูนี้เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนตกใส่พี่น้องจ๋าสังเกตเบิ่งว่าดอกเพิ่นจะโลนแล้วดอกเพิ่นก็จะร่วงนำ ฝนหลายพี่น้องจ๋าฝนเยอะไปก็ไม่ดีไม่มีฝนเลยก็ไม่ดีนะคะ แปลงนี้ล่ะปลูกไปเมื่อวันที่4นะคะ4เมษายน 2567แต่จำวันที่บ่ได้นะคะว่าปลูกวันที่เท่าใด สำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นรอเม็ดพันธุ์ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างอีหลากะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการรอคอย อีหลาคาดว่าน่าจะบ่เกินเดือนมิถุนายนนะคะน่าจะไม่เกิน สิ้นเดือนบ่เกินสิ้นเดือนนี้พี่น้องจ๋าคงสิได้ปลูกแน่นอน แล้วก็ตอบคำถามของพี่น้องที่เพิ่นสอบถามอีหลาเข้ามาว่า มันสิปลูกได้บ่เดือนมิถุนาเดือนพฤษภาพี่น้องจ๋าอีหลาสิบอกว่าถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพันธุ์ของทางสวนอีหลานี่ปลูกได้ตลอดปีเด้อพี่น้องจ๋า มันบ่แม่นบักถั่วปีแต่ถ้าถั่วปีนี่จะปลูกได้ปีละเทื่อ ปลูกได้ปีละหนึ่งครั้งพี่น้องจ๋า หมายความว่าปลูกยามใดก็สร้างออกฤดูกาลเดียวออกปีเดียวปีละเทื่อเนาะสำหรับถั่วปีแต่ว่านี่เป็นถั่วพุ่มพี่น้องจ๋าเบิ่งลักษณะหน่วยเพิ่น ดอกเพิ่นจะเป็นสีม่วงหน่วยเพิ่นสีใหญ่ยาวฝักสีขาวนวลพี่น้องจ๋าไม่บ่แม่นขาวโอโมเด้อ ขาวนวลแล้วก็บ่แม่นเขียวมรกตพี่น้องจ๋าถามว่ารสชาติเป็นยังไงรสชาติกะกรอบหวานจักหน่อยรวมๆก็แซ่บมันละเบย อันนี้บ่แม่นว่าอันเว้าย่องของเจ้าของเด้พี่น้องจ๋าจากการที่เจ้าของกินเองแล้วก็ผู้อื่นเพิ่น เว้าสู่ฟังจังซี่นะจ้ะ เช้านี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้จ้าอย่าลืมกดใจกดติดตามช่องอีหลาไว้เด้อพี่น้องจ๋าเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป